We need to go up there.
เมื่อปีที่แล้วจ๋ากับพี่เดกิไปเที่ยวบอร์ดเกมคาเฟ่ที่ญี่ปุ่นมาค่ะ ร้านนี้อยู่ที่เมืองโอซาก้าใกล้ๆนัมบะ location นี้ก็ feel ร้านลับเลยอะต้องสังเกตดีๆ ทางเข้ามันจะเป็นรูบันไดไปถึงก็ขึ้นบันไดไปเลย ใน Google Map เขียนว่าร้านอยู่ชั้น สี่ ตอนที่พวกเราไปร้านนี้ก็คือเป็นช่วงฮาโลวีนพอดีทุกคนก็จะเห็น decoration เป็นธีมฮาโลวีน อันนี้เขาเป็นทั้งคาเฟ่และบาร์ night vibe เขาก็เลยจะดูครึกครื้นมาก เล่นบอร์ดเกม ฟังเพลงร็อกนั่ง drink ไปด้วย พนักงานที่พวกเราเจอก็คือพูดภาษาอังกฤษคล่องมาก บอร์ดเกมเขาก็ดูมีเยอะอยู่เลยล่ะ แต่ที่นี่เขาไม่มีบริการสอนนะ พนักงานบอกว่าถ้าบางอันที่เขารู้เขาก็จะช่วยสอนได้ น้องชายจ๋าเขาชอบเล่นเกม Talisman ในคอม พอมาเจอในรูปแบบกล่องเกม พวกเราก็เลยอยากจะลองเล่นดูหน่อย ชั้นที่ทุกคนเห็นอยู่นี้บรรยากาศน่านั่งมาก แต่ว่าเต็มแล้วนะคะ เราต้องขึ้นไปชั้นบนกันค่ะ บันไดชันและแคบมากตามสไตล์เมืองญี่ปุ่น ข้างบนก็จะเป็นชั้นดาดฟ้านะคะ บรรยากาศก็งั้นๆ แต่วันนั้นอากาศดีเลยล่ะ แล้วจ๋าก็ใช้ความรู้ภาษาญี่ปุ่นที่เหลืออยู่น้อยนิดแปลเมนูให้พี่เดกิค่ะ แล้วก็โผล่มาเป็นเครื่องดื่มสองแก้วอ่ะคำป้าย แล้วก็ถึงเวลาลองเกม Talisman กันค่ะ แต่ก็ไม่รอดเพราะว่ามันมืดมากอ่านกฎลำบากเหลือเกิน เลยเปลี่ยนมาเป็นอะไรที่เล่นเป็นอยู่แล้วละกัน นี่นะคะเหมียวระเบิดแต่เป็นเวอร์ชั่นญี่ปุ่นนะ
Seven. Seven plus defuse and then eight.
ถ้าคุ้นกับเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยแค่ดูรูปก็เข้าใจเลย ใครที่แวะไปเที่ยวโอซาก้าแล้วอยากลองนั่งชิลที่ร้านนี้เดี๋ยวขึ้นพิกัดไว้ให้นะคะ ค่าเล่นบอร์ดเกมก็คือถูกมาก หกร้อย เยนเล่นได้ทั้งวัน ถ้าเป็น rate เงินไทยตอนนี้ก็ตีซะว่าไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอะทุกคนคุ้มมาก แต่พวกเราก็ไม่ได้อยู่นานมากนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วไปนั่งเล่นรอเวลาให้ถึงเวลากินข้าวเฉยๆ ความญี่ปุ่นอะเนอะมีหลายร้านที่ต้องลอง